Manato Incident หรือแปลเป็นไทยว่าเหตุการณ์มานาโตะ เหตุการณ์ที่ทำให้คอมมูนั้นแตกเป็นสองฝั่ง ฝั่งที่อยากให้มานาโตะเป็น rank S กับฝั่งที่คิดว่ามานาโตะสมควรที่จะเป็น rank A อยู่แล้ว สวัสดีครับ ผมเรมูแชทสำหรับเรื่องราวในวันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเพื่อนกล้ามใหญ่ของผม เป็นหนึ่งในตัวละครที่เริ่มมามีบทบาทใน Zenless Zone Zero สองจุดศูนย์ และมีบทบาทที่ค่อนข้างเด่นก็คือโคมาโนะมานาโตะเป็นตัวละครจากกลุ่ม Spook Shack ที่กระแสค่อนข้างจะดี โดยความที่มานาโตะเป็นตัวละครที่มีโมเดลแบบล่ำบึก หลายๆคนก็คาดหวังว่าอยากจะให้เป็นตัวละครเล่นได้ เพราะเคยพลาดตัวละครหุ่นล่ำบึกมาแล้วครั้งหนึ่งอย่างปอมเปที่ไม่ได้กลายเป็น playable แล้วยังกลายเป็น Ethereal อีกด้วย แต่สำหรับผมบอสปอมเปนี่เท่ที่สุดในเกมละ ซึ่งเรื่องราวสำหรับ Manato Incident มันเริ่มมาระเบิดไปเห็นภาพคือตอน Drip Marketing สองจุดสาม แม้ว่าจะมีตัวละครใหม่อย่างยินฮาริกับลูเซีย แต่ทว่าหวยก็ได้ไปลงที่มานาโตะที่ได้ทำให้เขากลายเป็น rank A หรือจะเรียกว่า สี่ ดาวก็ได้ ซึ่งตอนนี้คอมเมนต์นี่ถึง สองพัน แล้วก็ยอดวิวสูงไปถึง สี่ ล้านแล้ว ในขณะที่ลูเซียเป็นตัวละคร rank S แต่มียอดวิวแค่ล้านเดียวเอง ซึ่งข้อมูลทั้งหมดนี้อ้างอิงมาจาก Twitter หรือว่าแอปที่ชื่อว่า X ภายในคอมเมนต์ก็ต้องเรียกได้ว่าดุเดือดเลือดพล่านกันมาก ซึ่งหลายๆคอมเมนต์จะสื่อว่าตู้ผู้ชาย rank A อีกแล้วเหรอ ตัวละครตู้ผู้หญิงเจ็ดตู้ติดไปแล้วพอจะขายผู้ชายเอามาขายเป็น rank A เนี่ยนะอะไรประมาณนี้ บางคนนี่ถึงขั้นแบบลบเกมทิ้งเลยดีไหมแต่แน่นอนว่าก็มีอีกฝั่งที่ผมบอกว่าเป็น rank A ก็ดีแล้วนี่จะได้หาง่ายๆ ซึ่งพอมาถึงตรงนี้ก็ตามที่ผมบอกไปว่าคอมมูก็ได้แตกเป็นสองฝั่ง ฝั่งที่บอกว่ามานาโตะควรจะเป็นตัวละคร rank S ก็จะบอกว่าถ้าจะมา A ทำไมไม่มา A ตั้งแต่ตู้ยูซฮะกับอลิส เพราะว่าบทบาทของมานาโตะในบทนี้ถือว่าเด่นมาก เด่นไม่แพ้ตัวละครอย่างอลิสและก็ยูซฮะเลย แถมมีบทมาก่อนยูซฮะกับอลิสด้วยซ้ำมีตั้งแต่ สองจุดศูนย์ แล้ว และด้วยความที่บทบาทนั้นส่งโมเดลก็สวย กระแสตอบรับของตัวละครผู้ชายที่นานๆทีจะออกมาดี ก็โดน dev ทำให้กลายเป็น rank A ในหมู่สาวๆที่ยังไม่รู้จักด้วยซ้ำบวกด้วยเรื่องตัวละครชายที่นานๆทีจะมาที ส่วนมากมักจะโดนคั่นด้วยสาวๆอยู่หลาย patch ซึ่งโดยทั้งหมดที่พูดมามันดูเป็นจังหวะที่ดีในการปล่อยตัวละครผู้ชาย rank S แต่เราก็ได้ rank A กันก็เศร้าตามๆกันไป แน่นอนว่าฝั่งของคนที่คิดว่า A ก็พอแล้ว ก็จะมีเหตุผลว่าหน้าตาอย่างนี้ก็สมควรจะเป็น rank A อารมณ์แบบดีไซน์มันไม่ได้หวือหวาอะไร แถมที่เสื้อก็มีปักอักษร A ไว้แต่แรกอยู่แล้วด้วย การเก็บ Mindscape หรือว่าการเปิดตัวละครซ้ำๆโคโมโนะจะได้ เอ็ม หก แล้วก็ถอดเสื้อได้ไวๆด้วย ซึ่งแน่นอนว่าเรื่องนี้ผมขอพูดในฐานะตัวผมเองที่เล่นเกมค่ายนี้มา ห้า ปีนะ ตัวละคร rank A หรือว่า สี่ ดาวเนี่ยมันไม่มีการันตีครับ การจะได้ตัวละคร rank A หรือว่า สี่ ดาวขึ้นอยู่กับบุคคลนั้นๆเลย บางคนกดจนออกหนึ่งทองแล้วได้ เอ็ม หก เลยก็มี บางคนกดจนตัวละครหน้าตู้จะ เอ็ม สอง เอ็ม สาม แล้วยังไม่ เอ็ม หก เลยก็มี หรือจะบอกว่าตัวละคร rank A ไปอยู่ตู้ถาวรแล้วมันหาได้ง่าย บางคนเล่นเป็นปีๆแล้วยังไม่ได้ก็มี ของแบบนี้มันขึ้นอยู่กับดวงรายบุคคลจริงๆ ผมไม่เข้าใจทำไมเอามาเปรียบเทียบกัน ซึ่งคนที่เขาอยากให้มานาโตะเป็น rank S มันมีสิ่งที่เรียกว่าการันตี มันไม่เหมือน rank A ที่แบบลมๆแรงๆมันจะได้เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ซึ่งนี่ก็จะเป็นเรื่องที่หลายๆ คนที่ชื่นชอบมานาโตะอยากให้เป็น rank S และการที่ถ้าหากมานาโตะเป็น rank S มันยังมีข้อดีมากกว่า rank A อีกอย่างด้วย rank S กับ rank A จะมีอายุการใช้งานที่ไม่เท่ากัน หากตัวละครนั้นเป็นตัว ดี พี เอส ซึ่งแน่นอนว่ามานาโตะก็จะมาเป็น ดี พี เอส สาย Rupture ธาตุไฟ ในมุมมองของคนที่อยากได้มานาโตะเป็น rank S เขาอยากที่จะใช้นานๆ ซึ่งถ้าใครเป็นแค่ผู้เล่น casual หรือเป็นแค่ผู้เล่นธรรมดา การเอาตัว ดี พี เอส rank A ไปผ่านคอนเทนต์ก็รู้ๆกันว่าค่อนข้างที่จะเหนื่อย หรือบางคนอาจจะผ่านไม่ได้เลยก็มี เพราะผู้เล่นส่วนมากไม่ได้เป็นผู้เล่นสาย challenge หรือว่าผู้เล่นสาย try hard การที่ถ้าตัวละครเป็น rank S แล้วมันเหมือนจะได้ประกันชั้นหนึ่งมาแล้วว่ามันจะเล่นง่ายกว่า rank A แน่นอน นอกจากนี้ยังมีเรื่องที่ว่าการที่มานาโตะเป็น rank A แปลว่าเราก็ต้องกดผ่านตัวละคร rank S หน้าตู้นั้นๆ ซึ่งก็จะเป็นลูเซียสำหรับผมการกดมานาโตะผ่านตู้ลูเซียรู้สึกว่าไม่แย่ เนื่องจากลูเซียเป็นตัวละคร support ผมคิดว่าน่าจะเอามา sup มานาโตะได้ แต่อันนี้อยากให้ทุกคนมองมุมกลับกัน หากตัวละคร rank S หน้าตู้เป็นตัวละคร ดี พี เอส หรือเป็นตัวละครที่ไม่สามารถเล่นกับมานาโตะได้เลยล่ะ แต่ใจคุณตั้งใจจะเล่นมานาโตะไง แล้ว S นั้นจะเอามาทำอะไร ผมถึงบอกตู้นี้ยังดูดีที่ลูเซียเป็น support ที่น่าจะเอามา sup มานาโตะได้ แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าผมอยากให้มานาโตะเป็น rank A นะ ส่วนตัวผมผมเคยคุยกับช่องแชทหลายครั้งแล้ว ผมมีทั้งหมดสอง ไอ ดี ซึ่ง ไอ ดี หลักไม่มีปัญหาอะไร แต่ ไอ ดี รองผมไม่มีตัว damage ผมคุยกับแชทไว้ตั้งแต่ตอน สองจุดศูนย์ แล้ว ว่าถ้ามานาโตะมากลายเป็น playable ผมน่าจะเอามานาโตะมาเป็น ดี พี เอส ใน ไอ ดี รอง มันก็น่าจะทำให้ ไอ ดี รองผมเล่นสบายขึ้นหากมีตัว ดี พี เอส rank S อีกสักตัวหนึ่ง ไอ ดี รองผมมีแค่ฮิวโก้ที่เป็น rank S แบกหลังหักละ แต่ก็นั่นแหละครับ คลิปนี้ผมไม่ได้มาชี้ตัวว่าใครผิดใครถูกสำหรับผมมันไม่แปลกหรอกครับที่คนเราจะมีความคิดที่แตกต่างกัน มันปกติที่มนุษย์คนเราจะมีความคิดที่ไม่เหมือนกัน บางคนว่าอย่างนี้ดี บางคนว่าอย่างนู้นดีสำหรับผมมองว่าเป็นการ discuss กันซะมากกว่า ในวงการเกมกาชามันต้องมีสักตัวหนึ่งอยู่แล้วที่ต้องไปลง rank A แต่ถ้าหากว่าในอนาคตมีตัวละครที่คุณชอบมากๆ ชอบมากๆจนอยากให้เป็น rank S ให้ได้ แต่กลับกลายมาว่ากลายมาเป็น rank A ผมก็อยากให้มองว่าเป็นใจเขาใจเรา ผมเชื่อว่าไม่ว่าใครคนไหนก็อยากให้ตัวละครที่เราชอบได้สิ่งที่ดีที่สุด เพราะงั้นเรื่องราวที่ผมได้สรุปแล้วก็เล่ามาในวันนี้ ทุกคนก็สามารถลองคอมเมนต์ข้างล่างดูกันได้ ถ้าใครก็ตามที่จะพิมพ์ด่าคนที่อยากให้มานาโตะเป็น rank S หรือจะพิมพ์ด่าคนที่บอกว่ามานาโตะมีหน้าตาได้แค่ rank A มาด่าผมแทนดีกว่า หรือไม่ก็พิมพ์ไปหา support แล้วก็แจ้งทีมงานว่าเนี่ยอย่างนี้อย่างนี้มันไม่ดีนะ ด่ากันเองมันไม่ได้อะไรครับ ซึ่งผมเชื่อว่าคนไทยคงไม่ด่ากันมากหรอก ผมแค่เห็นว่าคนต่างชาตินี่ก็ใส่กันนัวจัดก็กลัวว่าคนไทยจะเป็นอย่างนั้น ชกกันแบบตะลุมบอน <laughs> ก็นั่นแหละก็มาสรุปให้ฟังเฉยๆ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub เป็นกำลังใจให้ผมด้วย ไม่รู้คลิปนี้จะทัวร์ลงหรือเปล่า แต่ก็อยากจะสรุปข่าวให้ฟังเฉยๆสำหรับวันนี้ผมก็มีเรื่องพูดแค่นี้แหละ ปกติผมจะทำเป็นคลิปแนวเล่าเรื่องแล้วก็คลิปแนวแบบเพื่อเธอ ถ้าใครสนใจก็ติดตามผมไว้ได้ แต่ถ้ามีเรื่องใหญ่ๆแบบนี้อีกก็อาจจะมีมาทำเล่าให้ฟังสำหรับวันนี้เลมูแชทก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ Peace.
I ain't your average sicko. I'm dead, just like disco. My bank account is zero, zero, zero. Oh no. I think I need a hero. I don't have no ego. Cause I'm spinning out now. I was a teenage outlaw with no worries on my mind. And now I'm getting older, my heart is growing colder all the time.